สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ศรีรักสิพามาปลูกต้น ต้นนี้ หินมีชีวิต หินมีชีวิต โอเค ที่เราแกะกล่องพัสดุรอบก่อนนะคะเนาะ ทีนี้เราก็จะมาปลูกเขา ศิรักอ่าเอาลงไปแช่ในน้ำประมาณสิบห้านาที ในน้ำก็สิผสมน้ำยา อ่า กันรา กันราแล้วก็ใส่ เอ่อ เร่งรากผสมเข้าไปนิดนึง แช่เข้าไปสิบห้านาทีก็เอาขึ้นมา ทิ้งเข้าไว้ข้ามคืนให้เขาสะเด็ดน้ำให้เขาอันนี้เนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะมาปลูกกัน วัสดุการปลูก ดินก็ดินปลูกแคคตัสทั่วไปเนาะค่ะ แต่ว่าเราจะอาจจะเพิ่ม เพิ่ม เอ่อ เพิ่มไร่เพิ่ม เขาเอิ้นว่าเพิ่มหินภูเขาไฟให้เขารุให้เขาโปร่งกว่าปกติ ประมาณนั้นไหมค่ะ โปร่งกว่าปกติที่ปลูกแคคตัสทั่วไป สิรักบ่หินภูเขาไฟเบิด สิรักเลยใส่ตัวนี้แทน ที่ผสมในดินนี่ค่ะ ใส่ตัวนี้ อิหยังเขาเอิ้นว่าป๊อป ป๊อปเปอร์ หินเผา ก้อนดินเผา ใส่เข้าไปให้เขาเกิดความร่วนซุย โอเค เราบ่เสียเวลา เราก็จะปลูกกันเลย เราก็จะเริ่มจากการใส่หินภูเขาไฟเข้าไป รองก้นกระถางก่อนเนาะคะเนาะ โอเค หน่อยบ่หลายก็สิประมาณนี้ เราก็จะใส่ดินเข้าไปเลย ในดินนี่จะผสมสตาร์เกิลจีแล้ว สตมผสมสตาร์เกิลจี แล้วก็ยากันราเข้าไป เล็กน้อยแล้วนะคะเนาะ ประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะค่ะ กดเขาให้เขาเพียง นิดนึง สิรักบ่มีหินภูเขาไฟ ก็เลยสิใส่ตัวนี้แทน ใส่นี่ล่ะก้อนดินเผาเรานี่แทน บ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ บ่เคยเห็นคลิปใดหมู่เขาใส่ดอก สิรักเป็นเจ้าแรกที่สิใช้ เพราะส่วนมากเขาเจ้าสิใช้ดินญี่ปุ่น หินภูเขาไฟประมาณนั้น แต่ว่าสิรักบ่มี ของก็ต้องปลูกแล้ว สั่งซื้อก็สิบ่ทันแล้ว บ้านนอกค่ะหาซื้อยากนำ โอเค เมื่อเราใส่เข้าไปแล้ว เพื่อนๆเห็นบ่ ได้ เมื่อเราใส่เข้าไปเรียบร้อยนะคะเนาะ เราก็จะปลูกเขาเลย มีไม้แหลม จิ้มเพื่อจะเปิด เปิดหน้าดินเนาะค่ะเนาะ จิ้ม พยายามเลือกใส่ ใส่ที่เขาใกล้เคียงกันจ้ะ บ่ บ่เอาใส่ใหญ่ใส่น้อยกว่ากันคัก อืม อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้ สิรักใส่จักหลายๆต้น ครั้งแรกปลูกไร่ทอบจ้า บ่รู้สิเป็นจั่งใด เราทดลองปลูกกัน จิ้มเปิดทางเขาแล้วก็ลงไป บ่ต้องลึกมากมายเนาะจ้ะเนาะ บ่ต้องลึกมากมาย แค่รู้สึกว่ารากเขาเข้าไปอยู่ในดิน บ่ได้อยู่เทิงก้อน อ่า หินภูเขาไฟหรือก้อนดินเผานี่ บางอันก็รากกุดมาสิรากจะต้องไปรอรากซะก่อน โอเค แต่งเขานิดหน่อย ส่ำนี้ โอเค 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 ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ เรามาลุ้นกันต่อไปว่าเขา เขาสิรอดบ่ <laughs> ใส่อีกนิดนึง เพราะว่า รู้สึกว่า เขาสิบ่ บ่ตรง เราใส่ ใส่อันนี้เข้าไป บ่ บ่มีหยังเลยค่ะ เพื่อพะยัง เขาเอิ้นว่าพยุงต้น บ่ให้ต้นเขาเอียงซ้ายเอียงขวา แต่งเขานิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ ให้เขา อยู่ตำแหน่งที่ เราต้องการ โอเค เสร็จไปแล้วหนึ่งพอร์ต อาจจะมองเห็นต้นไม้เราบ่ชัด เพราะว่าสีมันใกล้เคียงกัน ว่าเป็นหยัง เสร็จไปแล้วหนึ่งพอร์ต อ่า อันนี้ใส่ดินเข้าไปละ อันนี้ใส่ดินใส่หินเข้าไปละ ก็เป็น อิหยังก็ได้เนาะค่ะ ท่านอิหยังเราก็ใส่อันนั้น อันนี้ได้จากการซื้อ อ่า เม็ดแฟกซี่มา เอาเม็ดเขากินเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาอุปกรณ์ใส่ของเขามาใส่เกิดประโยชน์ เฮ็ดให้อีกเบิ่งอีกจักอันเนาะค่ะเนาะ ใส่ดินเข้าไปประมาณนี้ล่ะ เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปเลย ให้เขาอยู่ระดับเดียวกับปาก เลือกต้น ใหญ่นิดนึงขึ้นมาบัดนี้ เอาตรงกลางก่อน รากสีรากก็บ่ได้แต่งเด้อจ้า เพราะว่ามีสุกรู้ว่ารากเขาบ่ได้หลาย บ่ได้เกะกะเกินไป บ่ บ่ได้แต่งรากแต่งหยัง ใส่เข้าไปเลย ถ้ามันยาวหลายก็เด็ดออกจักหน่อยก็บ่เป็นหยังจ้ะ เอามาลุ้นไปนำกัน <laughs> มันสิรอด ให้บ่นี่ ใส่หลายๆต้นก็เพื่อตายนำเด้อจ้า โอ้ย บ่เคยเลี้ยง เพื่อว่าเขาตาย เราก็เลยใส่เข้าไปเพื่อ นำ ถึงเขาโตขึ้นเขาก็จะบ่เบียดกันปานใดดอก อืม เฮ็ดออกนิดนึงก็ได้ อืม จัดเขาตกแต่งนิดหน่อย โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวสิเฮ็ดต่อให้มันเสร็จเนาะค่ะเนาะ แค่นี้แหละจ้า เรามารอติดตามผลต่อไปว่าเขาสิเหลือรอดอยู่นำเฮาจักต้น โอเคค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย